สวัสดีครับเราที่เราจะมาเล่น สงครามสงครามโจรสลัดในแมปสงครามโจรสลัดนะครับ ถึงเห็นจะมีคนเล่นน้อย ผมไม่มีแบบแบบวีเราเข้าไปเล่นกันเถอะ โอเค รอแป๊บหนึ่ง แป๊บนึงนะครับ โอเค เอาเชี่ยอะไรเนี่ย โอเค พอดีเราเพิ่งเห็นเรือโจรสลัดระเบิดไปไปต่อหน้าเราเมื่อกี้ เอ้าทำไมผมเป็นสีขาวอ่ะ เกือบซื้อเลย โอเคแล้วก็ไม่ทันแล้วด้วย แม่งยิงอะไรวะ มันมีคนมีระเบิดอ่ะ ออกไป แต่เรือกูพังเอง ระเบิดบาน เอ้ยช่วยด้วยเรือกำลังจะจมกูก็ไม่รู้ว่าทำไม โอเค เออโอเคตาย ในเซตตัวละครดีกว่าที่เรา อุ้ยสมัติสมัติ อ่าฮะ ไม่ได้จะเติมเอ้ย ตกแมปอีก ทำไมชีวิตมันช่างสวยขนาดนี้ มันมี game pass ที่เราสามารถมี อาร์ พี จี กับอะไรนี่แหละ ช่างมันเถอะ เอ้ยทีมสีฟ้ามันไปไหนไม่ได้เอ้ยมันกุก reset ด่านนี้ เฮ้ย ต้องซื้อเรือแพงๆเพื่อจะออกไปจากเกาะนี้แล้วสินะ ไม่อะ เราสามารถออกไปได้ โอเค เรือแม่งเดือดโคตรยากเลยสัตว์ โทษโทษโทษ พอดีถ้าเล่นเกมแล้วมันเป็นอย่างนี้มันจะโคตรโมโหเลยเว้ย ใครเคยเป็นมั่งเล่นเกมแล้วแม่งแม่งเรือแม่งเดินไม่ค่อยไปอะ ทำจริงนะมันน่าโมโหมากเลย โจรสลัดบุกถึงจะมีแค่คนเดียวก็เถอะ บุก อยากรู้จังในยุคโจรสลัดมันมีอันนี้แล้วด้วยเดี๋ยว ดูแผงปืนดูดิ อะเชียววะเนี่ย ตาดิ โอเค แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ตายแล้วกันวะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยปืนใหญ่ไอ้เชส เมื่อกี้ปืน โอเคเราจะโอ้ แบบนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะกูขี้เกียจเล่นแล้วเพราะมันโมเพราะแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยเว้ย มันไม่ได้มันไม่ได้น่าเบื่อขนาดนี้อะ <coughs> มันไม่ได้น่าเบื่อขนาดนี้นะตอนที่เราเล่นอะ โอเคเรามาอยู่ในแมปผีกันแล้วแต่ว่ามันชื่อแมปผีอะไรช่างมันเถอะ โอเค เราไปลองเกมนี้เป็นเกมในตำนานที่ผมชอบเล่นนะ จนถึงปัจจุบันนะนะ ถึงเห็นจะผมพูดคำหยาบแต่ผมแต่มันน่าโมโหจริงๆตั้งแต่ผมที่ผมเล่นมาผมไม่เคยพูดคำหยาบเลยนะ อันนี้เป็นคลิปแรกใช่ปะ อาจจะใช่ อาจจะนะ เพราะผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้ ผมมันเป็น โอ้โหแล้วคลิปแม่งตอนกลางคืน ใครไม่ไปคิด โอเค ที่วันนี้วันที่หกมีนาคำถามในคลิปนี้คือ เธอมาเจอผีแล้วทุกคนอย่าทำยังไงเพื่อเอาชีวิตรอด ใครตอบคำถามโดนใจเอาไปเลยระเบิดหนึ่งลูก เอาเล่นเราเล่นอย่าเข้าไปอยู่ในคลิปเราในเกมมาครับเพราะคลิปหน้าอาจจะเป็นเกมมาครับแต่คลิปนี้ไม่รู้มั่นใจหรอ หรือจะอาจสปอยหนังก็ได้ ตามจริงนะนะผมผมไม่เคย ทำช่องเลย ได้หัวแตกขนาดนี้ ตามจริงนะ อ้าวสวัสดี อุ้ยมีคนเอาตุ๊กตายางมาวางไว้อะไรไว้ตรงนี้วะ <coughs> โอเคเราต้องพยายามเดินนะ เอาสวัสดีตัวเหี้ยเลยเมื่อกี้สกีบิดีโดโด ดูไหม รู้ไหมพวกแกรู้ไหม โอเค เรายังไม่เจออะไรเลย เสียงอะไรวะตรงนั้นอะ นี่มันน่ากลัวแปลกๆอะ แต่มันก็ไม่น่ากลัวอยู่ดีอะ ทำไมก็ถึงมันเลียราดขนาดนี้เนาะ
ไม่นะ ปู่คะเขาจะ
อ้าวสวัสดีปูปี้
ตัวเล็กจิ๋วเลยทำให้ฉันไม่โดนทับ
ฉันอยากคืนร่างเป็นเบนแล้ว
เบน
นั่นอาจเป็นไปไม่ได้
คุณเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดจริงๆฟิล และชอบทำให้ใจเสีย
กลายเป็นว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เปิดการเชื่อมต่อตลอด ฉันอ่านค่าพลังงานจำเพาะของเอเลี่ยนทั้งสิบตัวได้ ฉันกลับไม่พบพลังงานของเบนเทนนิสัน
เนี่ย ทำไมไฟฉายมันเล็กดูเล็กๆวะ
อ่า หิวจังเลย
เชิญกินได้เบนทำอาหารไม่ใช่งานถนัดฉัน แต่ปู่ยุ่งมากจนไม่ว่างมาทำก็เลยกินให้อร่อยนะ
อ่าเยี่ยม
จะกล้าแล้ว
และไม่หมด
ไม่เป็นไร ฉันก็กลัวความไหม้เหมือนกันแหละ
เป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะปู่
เฮ้ยฉันไม่น่าจะเลยนะงี่เง่านี่เลย
ฉันกินไม่ได้ ไม่ได้
กลับคืนร่างเดิมไม่ได้อีกแล้ว ไม่ต้องห่วง อีกไม่นานเราจะทำให้นายกลับเป็นเบนที่น่ารำคาญคนเดิม ไม่เป็นไรปู่ซื้อถุงมือที่ตุนไว้เพียบ
ข่าวดีเป็นเพราะข้อมูลที่ฉันรวบรวมได้ระหว่างที่เธอสู้กับเจ้าวิลแกสนั่นฉันได้ข้อสรุปว่าต้นตอของปัญหาออมนิทริกซ์ของเธอนั้นที่จริงแล้วคือตัววิลแกส
แล้วนั่นมันข่าวดียังไง
เออ
เพราะฉันรู้วิธีซ่อมมันแล้วไงล่ะเธอก็แค่เอาชนะวิลแกสให้ได้แล้วผมจะชนะได้ยังไงผมแพ้เขามาแล้วนะ เพราะการเปลี่ยนร่าง
เราแก้ได้ใช่ไหม
เจอตัววิลแกสแล้ว
ไม่มีแล้วเพื่อน
เขาเมกาโลดอนเหรอ ผมเพิ่งจะจัดการ
ที่นั่นเอง
เป็นจะปลอดภัยกว่าถ้าหลานได้นั่งข้างหลังจน
ทำไมมันน่ากลัวจังเลยวะเพื่อน
เราบอกว่าเราจะอยากรู้
อู้ใช่แล้วเพื่อนฉันจะต้องไป ไอ้เพื่อน มึงจะไปไหน
ก็มันไม่ได้มานี่เพื่อชมวิวแน่ฉันจะออกจากโลกไปได้ยาก
อะไรวะ โอ้
มีเวลาพอที่จะวิเคราะห์ข้อมูล
ไม่เอาขวานไปด้วยวะเพื่อน
มาเพื่อแก้ไขสิ่งที่มันทำกับออมนิทริกซ์ก่อนที่มันจะหนีไปจากโลกได้
แล้วถ้าหากเราไม่
อืม โอ้โหแม่งมืดชิบ
ภูเขาไฟเริ่มไม่เสถียรแล้วอยู่ข้างใต้เราเลยแฟสเลี้ยวกลับ
<coughs> ก็ทุบไปแล้วมันมันไม่เข้าได้ไงอะ
ผมอาจหยุดได้ แล้วสิ
มี โอ้โห แม่งค้าง โอเคไปกันเถอะ แค่ต่อไม้ตรงนั้นมันอยู่ตรง จบ ผิดทางปะวะ เรารีบไปกันเถอะ กูไม่ได้นอนแน่ๆ
พลังงานหลอมละลายจากดาวศุกร์เติมพลังให้ยานข้าจนเต็มเรียบร้อยข้าจะได้กลับไปพิชิต
ถ้าไปแบบนี้
ได้สักที
ที่อะไร
ทำอะไร ฉันจะตามเบนไปแต่ผู้วางไม่เสียเลยนะเขาเป็นหลานฉันฟิลเขาหวังพึ่งฉันอยู่ นายจะกระโดดข้ามไปที่ยานเอเลี่ยนที่ลอยอยู่บนสระแมกมาร้อนๆเนี่ยนะ ไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย ก็ข้าเลยเจ้าเด็กโง่เอ้ย
เออ เอาไว้ต่อ อี พี หน้านะครับ เอาไว้ต่อ อี พี หน้านะ เพราะยังไงดูท่าจะเล่นไม่ผ่านหรอก โอเค ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่าตุ